ลูกผู้พี่
เอาพี่น้องมาเบิ่งอีกฟาร์มหนึงครับผมเป็นญาติพี่น้องกันทั้งผลล่ะครับผมเพิ่นพามาให้เบิ่งอีกฟาร์มหนึงพุ่น นี่นี่
เออเนาะ
นี่อีกฟาร์มหนึง
นี่ของคนนี้จะอ้วน
แผงโซลาร์เซลล์คือกัน
ๆนี่บักคูนี่ซื้อมาจากคอกนั่นล่ะ
อืม อืม
ซื้อมาจากคอก
อืมนี่บรรยากาศพี่น้อง
นี่ล่ะหน่อยๆนึงเด้
โอ้สมบูรณ์ไหมสมบูรณ์ไหม
เออ
เออนี่สิแม่นี่ผู้พ่อพันธุ์นี่บ่นี่
เนาะโอ้
เออนี่ล่ะ
โอ้สุดยอดเลย
สมบูรณ์
นี่ล่ะเขาว่าอันพันอีหยังเขา
แองโกผสมคารา
โอ
เออนั่น้ล่ะ
นี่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 อืม
แต่ยังว่าอัน
ลุง
อืม
แองโกผสมคาราแขนขาสั่นเบิดงาม
เออ
อืม
สวย
นี่ล่ะเขาว่าเขามาถามซื้อให้ตัวละเท่าใด
อืม
<laughs> ก็ยังบ่ขายเลย
เป็นหมื่น
ซื้อจากนั้นล่ะ
บ่หลายหมื่นบ่นี่พ่อพันธุ์พี่น้องเอ้ยนี่
หลายหมื่นอยู่
ได้ลูกมาจากนี่
ซื้อน้อยๆ 3,000 3,500
อืมนี่ดอกนี่
จิ้มนมก็เอาออกเอามาเลย
จักเอามาได้จักปีแล้วเนี่ย
เฮ้ยว่าท่านพ่อปีหยัง
บ่
กำลังทับได้
อืม พี่เด้พ่อพันธุ์นี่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 
ทับนี่หน่อยนี่
ประมาณ7-8 เดือนนะ
นี่เออ8 เดือนนี่ละทับแล้วนี่มาพวกนี้ละทับ
โอ้พ่อพันธุ์ตัวนี้งามดีเว้ยเนาะนี่เนาะ
งามผู้ใดมาเห็นก็อยากได้
มีข้างแพะ
พี่น้องเบิ่งเบิ่งสิถ่ายเบิ่งเด้องามๆนี่
มีข้างแพะเออเนี่ย
อืม นี่น่ะ
ลงไป
ไปเอาไปเด้องามขุนกล่องนี่โอ้โห
นี่ละอันมันกระทับ
อืม
อืม
รุ่นหน่อยๆนั่นมันทับเบิดกำลังไถทับนี่ล่ะ
เฮ็ ดบ้านให้หยังให้
กำลังทับได้
อืม
อยู่อย่างนี้โอ้
พี่น้อง
โอ้
พ่อพันธุ์ยังงาม
พอมันก็เอามาจากนั้นล่ะ
นี่ อืมนี่นี่
โอ้นี่เนาะ อ้วนจนมันเลยเนาะ
ไม่เลี้ยงได้เลี้ยงนะงามเท่เนี่ย
สมบูรณ์แล้วเนี่ย
พุ่นน่ะ
อันนี้ซื้อมาที่เขาเอามาจาก
บ่
ใส่ดอกทั้งอันพวกอันนี้เขาซื้อมา
โอ้ นี่ดอกเขาว่าเลี้ยงหน่อยแต่ว่างามนี่
เออเขาเลี้ยงหน่อยๆมันงาม
นี่หน่อยแต่มันงามพุ่นน่ะโอ้กินเนาะอีหลีอลาเลยพี่น้องเอ้ยมีตัวงาม กว่าทะลุออกมาบักจังงามพี่น้องตัวใหญ่สิเนาะ
ลูกมันนั่นเด้นี่ออกไปใหม่นี่ล่ะนี่ล่ะนี่
ใช่ บ่
นี่นะนี่นะ
ออกเออ
โอ
ออกเพิ่ง้ได้ท่านได้เดือนนี่ยังนี่ล่ะ
ปกติมันออกได้จากตัวละครั้งนึง
อืม พี่น้องไปถ่ายเบิ่งลูกมันนี่
ออกเลยสองนี่แม่สาวนี่มันได้ตัวเดียว
โอ้นี่สามตัวนี่บ่สามสี่ตัวนี่บ่ของมันของลูกบ่
เออนั่น
พี่น้องมึงลูกมันนี่นี่ตัวนี้หน่อยนี่เบิ่ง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 นี่โอ้ยตัวมันงามเลยนี่
นี่
อืมอืม
อัน มีแม่เดียวอัน
อื
แม่หัวโลนนั่นนี่ลูกมันสองตัวนี่แหละ
ม
เออเลี้ยงจังซี่กันแน่เลยเว้ยเนาะเป็นตาเลี้ยงนี่เว้ยพุ่นน่ะ
โอ้ เนาะ
นี่พ่อมันเห็นบ่นี่
ตามพี่น้องเบิ่งนี่ผูมันนี่ โอ้ยงามเลยว่ะบ่เคยเห็นงามจังซี่เสียโตทุนยังบ่งามซะนี่เด้
บ่งามดอกอันนี้เขาผู้ใดเขามาเห็นโอ้ยเขาอยากได้
อันนี้งาม
แฟนตาซี ตัวลายๆแฟนตาซี
โอ้
นี่นี่ผมพี่น้องพ่อพันธุ์นี่โอ้ย
นั่นบางนั่นขาใหญ่นั่นนั่นไปกินนมแม่อยู่นั่น
แล่นขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ย
เออนั่นน่ะบักขาใหญ่คัน
เวลาแฟนตาซี
อันลูกชายว่าสิเอาไว้ว่าโอ้
สีมัน สีจากน้ำหอมแล้วเนาะแฟนตาซีนะสีมันด่างๆ
เออมันแบบว่า
นี่พี่น้อง
สวย
แต่ขาใหญ่มันดีที่เขาว่าขาใหญ่มันดีดิ
เออขาใหญ่มันนี่
มันดี โอ้หมอนี่เมืองสิงโตเลย <laughs> สุดยอดเลยพุ่นพี่น้องเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะเบ้ยว่ะ
หำก็ได้เบิดหำก็งาม
หำทุกอย่างพุ่นน่ะเบ้
เบิ่งดากมัน
ย เอาไปประกวดชนะได้นี่ พุ่นน่ะ ผิวนี่มันเกลี้ยมเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
นี่ล่ะมันกำลังได้ทับรุ่นนี้ล่ะ รุ่นแม่สาว
ว่าแบบนี้เพิ่นคือสิขายให้เฮายากอยู่ซั่น
มีบ่เนี่ย มีลูกมันตัวผู้บ่อยากได้จักตัวอยู่นี่
บ่กำลังทับนี่ล่ะกำลังทับได้นี่กำลังทับแม่สาวนี่ล่ะรุ่นแม่สาว
บ่ โอ้ บ่
สามแม่สาวนั่นสามตัว
เดี๋ยวบัดนี้เด้อหาได้ลูกตัวผู้จะมาซื้อจักตัวนึงเนาะทิศเนาะ แม่นบ่มาซื้อลูกตัวผู้มันเนาะแต่นั้นเนาะ
เออ
เออ
งาม
นี่รุ่นนี่ล่ะนี่รุ่นน้อยๆก็ลูกแม่นี่ล่ะลูก
เออ นี่บ่
เออลูกมันนั่นลูกมันเนี่ย
อืม
สามตัวได้ออกมาที่แรกซื้อมานั่น
อื ม
ท้องสามได้สามตัว
อืม
ได้สามตัวแล้วที่นี่การได้ตัวผู้ตัวหนึงก็ขายไปแล้วก็เหลือไว้แต่ตัวแม่ไว้
อืม อืม
กับลูกอีแม่ดำนั่นกันไหนนี่
โอ้มันสมบูรณ์มัน
อืม พูดน่ะดิมันพี่น้อง
อ้วนอันตันเลยว่ะเนาะ
เนี่ยเขาเลี้ยงที่หมด
นี่ล่ะลูก ออกที่หลังก็ได้นี่
อันนั้นเป็นแม่สาวบ่นั่นผม
พูดน่ะ
เออกำลังทับนี่
มาบ่ซั่น
พูดน่ะพูดน่ะ
นี่ก็รุ่นเดียวกันเนี่ยแต่มันลูกตัวเดียวมันเลยงาม
พูดน่ะ
บ่ได้กินหัวอาหารนะ
บ่ มันเคยได้กินกับบดหญ้ากับกฐินสิแหละ
นี่พี่น้องล้างอาหารเพิ่นนี่นะเพิ่น
ร้านอาหารที่ลูกบอกให้ซื้อพันหนึ่ง
เนี่ย ซื้อมาตัดเอาบ่เนี่ย
เออตัด
อันจักบาทซื้อเข้ามาแทนยาวเสีย
ซื้อมาพันน่ะมาตัดเครื่องกันกับอยู่บ้านนั่นล่ะ
ตัดเครื่องกัน
มีกระโฮม
พันเท่าไหร่พันหรือ2,000นี่
เออ
ซื้อมาต่อ
มันได้สองชิ้นแม่นบ่
เออได้สองชิ้น
มีกระโฮมพันหนึ่งพันเดียว
นั่นดีจ้ะ เฮามีอาหารหมดมันก็มาใส่รางนี่เนาะ
โอ้คอกนี่สมบูรณ์เว้ย
เออสมบูรณ์เขามันหน่อยเขาได้กินอันออกนั้นบางหันมันก็หลายตัว
พี่น้องว่าเบิ่งฟังพี่ครับผม โอ้ยบ่อยากไปเลยนี่มีตัวงามพุ่นน่ะ เบ้ยงามอยู่ไว้
ขายออกไปกำลังหน่อยๆนี่แหละ
ไปแต่ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอ
ออกกำลัง้ได้
ยมีตัวงามเลยนี่
ตั้งเดือนนึงยัง
ขามันใหญ่มันขาแม่นซั่น
อืม
เออ
พุ่นลูกมันพุ่น
คอมันใหญ่
หูบักยาว หูยาวซั่น
หูก็ยาวหูก็ใหญ่
โอ้แม่มัน มาเบิ่งของอย่าถูกใจเลย <laughs> สุดยอดเลยทีนี้เลี้ยงได้สมบูรณ์มากแล้วก็มีตมงาม
เวลายังปล่อยงัวออกก็สิเขาก็สิบ่เลี้ยงหลายเดี๋ยวว่าเขาสิเพาะพันธุ์เอา
อืม
นี่สองตัวออกได้สามตัวสี่ตัวนี่ล่ะสองตัวแม่ดำกับแม่หัวโลน
อ
ได้สี่ตัว
ืม
เพราะว่าตัวหนึ่งมันได้ 3 8 3
อืม อืม
เอาเบอร์ไว้เด้อเอาเบอร์ไว้
เอาเบอร์ไว้เด้อนี่สิ
เอาเบอร์ไว้เอาเบอร์ไว้เวลา
ผมสิมาเอาอันลูกบักพูตัวนั้นดอกบักพูลูกตัวผู้นั่นผมสิมาเอาตัวนั้นน่ะ
นี่ละลูกมันละรุ่นนี่
เออ
อันเดียวกันเดี๋ยวมันก็ได้ทับแล้วพวกแม่ลูกอ่อนนั่น
เออ ผมสิเอาตัวผู้เอาลูกมัน เอาไปผสมพันธุ์อยู่บ้าน โอ้ยนี่พี่น้อง
ผู้ใดมาเห็นเขา
มันน่าหักเด้ เลี้ยงเทียดนี่ ไปเลี้ยงให้หยังแมวเลี้ยงดีบ่ดีว่าได้ขาย <laughs> ปวีนางเลี้ยงหยังแมวนี่
เออโอ้ย โอ้สมบูรณ์ว่ะ
เลี้ยงหยังแมวเลี้ยงสิได้ขายเนาะไปเลี้ยงแมวบ่ได้ขายเนาะ
เออ
เลี้ยงแมวบ่ได้ขายนี่เนี่ยเลี้ยงนี่ได้ขายบ่เนี่ย ใส่พี่นายนี่แม่นไหนบ่จ๊ะบ่พี่น้องว่า
แบบว่า
พูดแต่ว่า
มันมีลูกมันก็จ่อยแหน่นั่นล่ะธรรมดา
แต่ว่าผมเบิ่งนมมันนี่นมมันสมบูรณ์นี่เนาะพุ่นน่ะสองเต้ายังสมบูรณ์อยู่เนาะ
มันลูก คันแม่สาวแม่หยังมันสิงามอยู่มันได้ลูกฮีดนมมัน
นมสมบูรณ์เว้ย พี่น้องนี่ว่าแล้วแพะนมสมบูรณ์เบิ่งนมมันก็ฮู้ด้วยพุ่นน่ะ
เบิ่งดูขาบักนั่น
เออ
ขาใหญ่ขาหึกน่ะนั่นบักดำดำ
เออนี่เขามักขาใหญ่จังซี่ล่ะ
โอ้อีนั่น
อย่างงามเลยวะ
เออตัวผู้ดอกตัวผู้
ตัวผู้บ่ตัวนั้นน่ะ
เออ
เอ้า ลูกมันตัวใดพ่อมันล่ะ
พอมันบ่แม่นบักดำหัวโล้น
สมบูรณ์เบิดเลยนี่
ผมจะได้พ่อตัวแดงพุ่นดอกผม
มันบ่ทันกะได้ทับ
เออให้มันทับก่อนเดี๋ยวผมสิเอาเบอร์โทรไว้
ทับบ่ทันเป็น
ผมสิมาตัวพ่อตัวแดงนั่นล่ะ เอาเป็นพ่อพันธุ์มัน มักตัวแดงนั่นล่ะคือจั่งสิงโตเว้ย
จั่งใดมันรอดออกมาเด้อันพ่อพันธุ์ก็บ่เดะ
บ่
เออมันรอดออกมาได้
โอ
เพ้ราะว่ามันว่ามันสิเลี้ยง มันไปเห็นน้อยๆจั่งซี้แหละมันจองเลยจองไว้เซานมมันสิเอา
อืมอื ม
เท่าใดก็ซื้อ
อืม
3,500จักมันสิงามบ่งามบัดมันใหญ่มันเลี้ยงโอ๊ยมันแล้วงามผู้ใดมาเห็นก็พันธุ์นั้นพันธุ์นี้เขาบัดว่า
อืม อืม อืม
เราบ่รู้แหล้ว
นี่จั่งใดจั่งนั้นแหละเดี๋ยวผมสิมาเอาให้มันอันนี้ก่อน
เอาพันธุ์พอมันเนาะ
เอาพันธุ์พ่อมันไปไว้คอกเขาให้ทิศ ซื้อตัวน้อยไปเลี้ยงเอามันก็ใหญ่แล้ว บ่ฮอดปีก็ใหญ่แล้วเนาะ
โอ้
โอ๊ยทันพอปียัง
อันนี้ก็บ่แม่นบ่ว่านี่ลูกมันน้อยๆนี่
ฮะ
บ่แม่นลูกมันว่าน้อยๆมื้อนี่
บ่แม่นมั้ง
ลูกอีแม่นั่นอีแม่หัวโล้นนั่น
บ่พูดถึงว่าพ่อมันบ่แม่นตัวนั้นวะ
พ่อมันบ่แม่น่บ่แม่น
บ แต่ว่าพ่อมันมาทับซุมนี้แม่นบ่
พ่อมันคอกอยู่บ้านนั่นมาทับ
อืม อืม
รุ่นโอ้รุ่นนี่เขาทับมาจากอันซื้อเขามา
อืม อืมมันโดน
สะนี่สองตัวนี่อีกตัวผู้นั่นขายไปแล้ว
อืม
มันได้สามตัวลูกมันน่ะ
อืม
อันนี้เพิ่นบ่ทันได้ขายออกบ่เคยขายออกแม่นบ่
ขายตัวผู้ตัวเดียว
อ๋อตั้งแต่เพิ่นพ่อพันธุ์มานี่
อืม
เออกำลังซื้อวังปีไก่
อืม
อันกฐินน่ะนะ ซื้อวังกฐินปีไก่นี่
อันนี้ที่ลักษณะที่มันมี
กฐินก็กุมภานี่ตัวซั่น
เออกฐิน ผ่านมาปีไก่นี่
กฐินก็กุมภานี่ตัวกุมภานี่ตัวมกราก็กุมภามีนานี่ตัว
เออก็คันฮอดนี่ก็ได้ปีหนึ่งก็นี่ละแม่มันซื้อมา
เออก็เมษานี่ ก็ปีหนึงก็ปีหนึงนี่ อืม
อันสองตัวนี่ล่ะมันซื้อมาแม่เดียว
ครับ น่าฮักเด้นี่เห็นบ่นี่ ไปดอกเมืองครับผม
เบิ่ง
นี่เขาว่าเลี้ยงแพะที่สมบูรณ์มาก
เออ
ถ้าเลี้ยงแพะธรรมดามันจะตัวน้อยจ้อยๆแล้วก็
เลี้ยงน้อยแต่แห่งสมบูรณ์คือ
มันน้อย
ถ้า
เขาให้
มันทั่วถึง
ทั่วถึงแล้วก็
เออเขาสมบูรณ์
เบิ่งขนมันนี่สิเงาเงียบเลยพี่น้องนี่มันเงียบเลยแพะที่สมบูรณ์ นี่เขาพงขนนี่เงาเงียบเลยนี่
นั่นกระทับเราเห็นบ่นี่ ต้นๆเต้นๆนั่นทับไปแล้ว
อืม อืมอืม
มาและเด้อสิมาเอาของเจ้าและเด้อตัวใดว่าสิปล่อย
เอานี่เจ้าของเพิ่นแล้วนี่เอานี่เอานี่แน่โอ้ย
เป็นหยัง
ได้ข่าวว่าสิปล่อยสิมาเอาแล้ว
เออ
ได้
ที่มาเบิ่งแพะนี่แหล้วมันงามนี่มีตัวงามเลยนี่
มัน
เออ
ท่านได้ว่าอยู่ท่านได้ว่าอยู่
เพิ่นได้ว่าบ่
ไหนก็มางามบ่
เลี้ยงไหนได้งามแท้นะเอา
มันจดๆเลยวะ
เออ
สมบูรณ์เลยเบิ่งทุกคอก มีคอกนี่เบิ่งโอ้ถึกตาแต่พอพันธุ์นี่ก็ยัง
เนี่ยพอพันธุ์เนี่ยชอบนี่นะ
พ่อพันธุ์กับลูกคอกนั่นล่ะ
อืม บ่
ซื้อมาตั้งแต่ได้3 เดือนพูน
บ่
3 เดือนก็แยกออกมาเลย
แยกก็แยกนมมาเลย
ถ้าพอพันธุ์ถ้ามีตัวผู้เอาไว้จักตัวเด้อ
โอ้ยมันงามเลยแต่สีมันบ่ได้เห็นบ่นั่นน่ะ
บ่ตัวนี้นะตัวนี้นะ
สีนี่บ่
เออตัวผู้มันโอ้สีมันออกมาจั่งสีบ่
เนี่ยมันฟูหมดแล้วนี่อันดาวๆนั่นก็ฟูอันนั้นน่ะไอ้หูยาวๆนั่นก็ฟูด้วยนั่นน่ะ
สีบ่ได้พอบ่หรือจังได
จังว่าสีบ่ได้อัน
สีบ่ได้ตัวนี้บ่
มันพอมัน
บ่สิเอาตัวนี้เอาตัวนี้
อ๋อสิเอาลูก
เออเอาลูกตัวนั้น
กำลังทับแม่สาวนี่
เออน่ะผมจะได้ลูกตัวนั้นล่ะ อืม
คุณกับ
เออนั่นก็ทับแล้วแม่น่ะสามตัวแม่สาวนี่ทับ
เดี๋ยวมันก็ทับอันรุ่นแม่มันนี่แหละโอ้
กำลังแล่นกำลังทับ
เออกำลังบ่แม่นอันหกหกหมู่นั่นบ่แม่นอันนี้
เอออันจักสิได้ที่ใดบุนี่
ครับผม
นี่ละอีนี่ละห้องเห็นอีนี่ละห้อง
หัวจะทับได้หัวจะได้สิ
เออผมจะได้ลูกตัวนั้นล่ะตัวผู้ เดี๋ยวผมสิเอาเบอร์โทรไว้
นี่เบิ่งดูนี่บักนี้ขาใหญ่
พูนบักพูนบักกระทิงพูนอันนี้บักเสือ
บักกระทิงนี่ตัวใหญ่อันนั้นก็ผู้บ่เนี่ย
ผู้ที่นั่นหามันต้นนั่น
ผู้นั่นโอเคเด้นั่น
ที่แรกว่าจะเอาพ่อพันธุ์น่ะเด้เขาว่าที่สีมันสีคนมากกว่าแต่ว่าเฮาบ่เน้นสี
เฮ็ดเลี้ยงเอาเลี้ยง
เลี้ยงขายอันนี้ได้อยู่
แต่พ่อมันจะได้จังซั่น
พ่อมันบอกยักษ์เขาขายแล้วคอกนั่นล่ะ
โอ้
พ่อบอกอันนั้นละนั่นละพ่อ
เอออันนั้นโอเคกิน
เดียว พ่อเดียวก็
ขาเหมือนสิงโตเลยบ่เนี่ย
เพิ่นขายว่าติหรือบ่ขาย
ไหน
ผู้นี้น้อย
อันมันเฒ่าแล้วมันทับ
อ๋อ
เออมันเฒ่าแล้ว
มันเฒ่าทับบ่ติดตั้งหลายตัวเพิ่นพ่อที่บ้านบ่ติดตั้งหลายตัว
บ่น่ะมันเปลี่ยนไปทั่วมันเฒ่าแล้ว
เออเลือดมันสีมันกระจายเนาะกระจายบ่คันนี้เลือดมันบ่ได้100%เนาะ
เออมันบ่ได้เต็มที่
ครับผม เอาฝากเบอร์โทรไว้แน่นี่ปากค่าได้สิให้พี่น้องเพิ่นอยู่ใน YouTube เพิ่นอยากได้นะหาสมมาสอบถามเจ้านะเอาฝากเบอร์โทรด้วยฟาร์มหยังนี่ครับนี่
ไอ้เบอร์โทรบ่
ครับ
086
086พี่น้อง
033
033
3816
3816
จ้ะ
อยู่ทางใดครับนี่บอกพี่น้องเพิ่นแน่นี่
หมู่บ้านวะ
ครับผม
หมู่บ้านสองพี่น้อง
สองพี่น้อง
แก้วเด้
อันอำเภออรัญประเทศเนาะ
อำเภอตาพระยา
อำเภอตาพระยาเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ถ้ามีหยังก็โทรมาหาพี่เพิ่นเด้อนะครับเด้อพี่น้องครับผมเบิ่งหน้าเพิ่นแน่นี่เอออันนี้ลง YouTube เด้เพราะว่าผมลงผมสร้างช่อง YouTube ไว้นะถ้าพี่น้องสนใจก็เปิดเบิ่งที่ช่องผมบ่พอเห็นปุ๊บก็ได้เบอร์โทรเจ้าแม่นบ่เขาก็โทรมาสอบถามเจ้าว่ามีเพมีหยังบ่นะเพื่อได้แลมาหาซื้อถูกนะครับผม ก็ฝากไว้ที่พี่น้องเด้ออันนี้ก็ฟาร์มแพะมีบักผูใหญ่ครับผมสนอกสนใจก็มาเบิ่งทางนี้แหละครับผมโทรมาสอบถามเพิ่นได้เนาะครับเนาะ ก็พี่น้องก็มากดแชร์กดไลค์ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม